ส่วนละครนะคะที่คืนนี้จะได้ดูกันตอนแรกออกอากาศตอนแรกเลยแล้วตื่นเต้นมากเพราะว่านางเอกสาวสวยเขาอยู่กับเราแล้วเรื่องนี้ character เขาฉีกแตกต่างออกไปด้วยพี่บีน้ำทิพย์ค่ะ
สวัสดีอีกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งอย่างเป็นทางการครับพี่บีครับโอ้โ
สวัสดีค่ะ
แฟนคล
ห
มาอีกแล้ว
ับ
นี่คืนนี้จะออกอากาศตอนแรกแล้ว
ใช่
ค่ะ
รักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เปลี่ยน character อีกแล้วอ่ะ
โอ้ชื่อก็เป๊ะมาก คือแค่ชื่อก็รู้เลยว่านางเอก character เป็นยังไงอะ
ฮะ ชะอุ้ย
ใช่ <laughs>
เป็นคนเป๊ะ
ใช่ค่ะ
เป็น perfectionist อย่างงี้
ค่ะ
ก็เป็น perfectionist ก็คือเราเป็นเจ้านายใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
เวลาสั่งงานให้ลูกน้องแล้วลูกน้องทำพลาดหรือทำไม่ได้อย่างที่เราต้องการอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องโมโหใช่ไหมคะ
อันนี้เข้า character หรือยังคะ
ไม่ อันนี้เราอาจจะอธิบายไงคะ เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ย คือสมัยเนี้ยผู้หญิงเก่งเยอะใช่ไหมคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการทำงานที่เรามันต้อง perfect อะ
อืม
แล้วเนี่ยในเรื่องแป๊เนี่ยเป็นเจ้านาย แล้วมีลูกน้องเยอะ
ครับ
แล้วพอเราสั่งงานลูกน้องเนี่ยอย่างเงี้ยทำรายการสดแล้วพลาด
อุ้ย
ด่าสิคะ ต้องดุไม่งั้นไม่ได้มันพลาดไม่ได้มันเสียหายใช่ไหมคะ
ครับ พี่บีไม่รู้สึกเหรอครับตอนอ่านบทตอนแรกว่าชื่อเราชื่อนางเอกชื่อแป๊ด
ค่ะ
ว่าแบบแค่ชื่อก็คือแป๊ดแล้วอะ
มีติดตรงนี้ไหมหรือว่าแบบมีทักหาพี่ป้อนไหมว่าทำไมชื่อแป๊ด
ทำไมต้องชื่อแป๊ใช่ไหมคะ คือแป๊นี่เขาบอกว่าได้ reference มาค่ะ
หรอ
<laughs> จากข้างใน <laughs> ช่อง
จริงเห
จริงป่ะ
แต่เป็นใครนี่อันนี้ไม่สามารถพูดได้นะคะ
รอ อ๋อเหรอมันแสดงว่ามีผู้หญิงที่เป็น
<laughs> ทราบมาแค่นี้ ค่ะ
character อย่างเงี้ยในชีวิตจริงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะที่ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงแบบทำงานเก่งชัดเจนทุกอย่างต้อง perfect ถ้าไม่
ใช่ค่ะ ใช่
ต้องเป๊ะ
perfect แล้วฉันจะแบบเฮ้ยมันไม่ได
มันไม่ได้้ มันพลาดไม่ได้
ใช่ไหมซึ่งพี่บีเป็นอย่างนี้เลย
ในเรื่องนะคะ ในเรื่อง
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 <laughs> ในเรื่องค่ะ
ยอม
แล้วตัวจริงเป็นคนดีค่ะ
ไม่
น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ
ไม่เหวี่ยงวีน
แต่ด้วยความสามารถของพี่บีอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ละครแต่เรื่องอ่ะพลิก character ตลอดก่อนหน้านี้ก็ร้ายแบบสุดๆกลับมาเรื่องนี้มาเป็นนางเอกอีกแล้วแล้วก็แบบมีความแบบแป๊ดอ่ะ
ค่ะ ไม่พี่บีแล้วอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเวลาทำการบ้านอะพี่บีต้องแบบไปดูคนที่เขาเป็นบุคลิกอย่างนี้หรือว่ามันต้องใช้พลังใช้
อืม ค่ะ
energy อะไรเยอะขนาดไหนอะ
จริงๆเราก็ศึกษาด้วยคือเรื่องนี้ถึงเราจะแบบ ใช้อารมณ์เยอะอะไรอย่างเงี้ยมีดุมีว่าคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะให้มองว่าจริงๆแล้วตัวแป๊ดเนี่ยเขาไม่ได้ร้ายแต่เขาเป็นแค่เป็นคนที่มีเหตุผล
อืม
การจะว่าใครสักคนหนึ่งมันต้องมีเหตุผลค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อ๋อ
ครับ
คือสมมุติว่าคนหนึ่งทำผิดมาแล้วเราไม่พูดอะไรเลยอ่ะบางทีเขาอาจจะคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกแต่
ค่ะ
ตีเพื่อก่อ
แป๊ดอะตักเตือนไง
นะเพื่อให้เขาเก่งขึ้น
แล้ว
ใช
ถ้าเกิดทำมาดี่ก็ไม่ว่าอยู่แล้ว
มันก็ต้อง ใช่แล้วก็แสดงว่าก่อนหน้าที่จะเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีเหตุผลอะไรมาก่อนปะ
ใช่
ใช่
สำหรับตัวแป๊ดเนี่ย
ใช่มันมีเหตุผลใช่ค่ะ
นะแต่ด้วยความที่เรื่องนี้พอเราเล่นแล้วเราต้องปี๊ดบ่อยเนี่ยคุณแป๊ดต้องปี๊ดบ่อยๆมันก็ต้องเล่นใหญ่ใช้พลังเยอะ
อ๋อ ค่ะ
เหนื่อยมากค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยมากเลย
แต่ละซีนที่ปีดเนี่ย
อยากจะให้ปี๊ดให้ดูสักนิดหนึ่งว่าเวลาแป๊ดปี๊ดเนี่ยมันจะปี๊ดยังไง
<laughs> ค่ะ โอ้ยจะดีเหรอคะ
ขอสักแบบหนึ่งประโยคในหนังอะไรอย่างงี้ได้ไหมได้
เอาจริงเหรอมันน่ากลัวมากเลยนะ
อยากรู้อยากรู้
หันไปว่านู่นสมมุติว่าเขาเป็นลูกน้องเราแล้วแบบเขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราเลย
สมมติคิว ทำผิด ทำรายการสดเมื่อกี้พลาด แป๊ดจะปี๊ดยังไงครับ
ทำไมทำอย่างนี้
เฮ้ย
ฮะคุณไม่รู้เรื่องเหรอ
พี่
ทำแค่นี้พลาดไม่ต้องทำอีกแล้วเข้าใจไหม ฮะ
ให้เวลาเตรียมตัวนิดนึงสิ ตกใจ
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 อะจริงๆป้าเป็นอย่างนี้จริงๆตอนเล่นยังแบบว่า
คุณจริงเหรอ
โอ้โหทำไงเนี่ยคือจากที่แบบนั่งยิ้มยิ้มอยู่แล้วพอลูกน้องทำผิดปุ๊บแบบปี๊ดขึ้นเลยอะ
ใช่
พี่หนูตกใจจริงๆไม่
เมื่อกี้หนูก็ตกใจจริงๆ
เมื่อกี้หน้าพี่บีจริงเหรอทำได้ทำไมทำอย่างนี้โอ้โห
โอ้ย
ออกไปเลยออกไปเลย
แทบตกเก้าอี้แล้วนะเมื่อกี้
ไล่ออก
โอ้โหสุดยอดโอ้มันเหนื่อยแน่ๆแหละบทบาท
ไล่ออกจากห้อง
อุ้ยน่าสนุก
เนี้ย
เหนื่อยค่ะ
มากเลยอะแค่อย่างเงี้ยยังรู้สึกว่าอุ้ยอยากดูแต่ว่าในเรื่องเห็นบอกว่าด้วยความที่เราเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแป๊ดเป็นแบบเนี้ยมันก็มีหนึ่งหนุ่มที่เขารับเราได้
ค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
เป็นการประกบคู่กันครั้งแรกด้วย
กับน้องเน๋งศรัณย์เป็นยังไงบ้างคะหนึ่งหนุ่มที่เขารับเราได้เนี่ยน้องเน๋งเนี่ยพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
เออ
ขาวๆอมชมพู
โอ้
เดี๋ยวอะไรอมชมพูคะ
โอ้ เออหน้า
ไม่หน้าผิวไงก็เวลาเข้าฉากด้วยกันคือ
อ๋อ
ฮะ
บีจะไปทะเลไงผิวก็จะออกแทนๆนิดนึงอะไรเงี้ยส่วน
ครับ
อ่า
เน๋งเข้าฉากมาคืออยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นแทนกับขาว
เออ
ขาวอมชมพูมากค่ะแล้วก็จะแบบ เวลานอกซีนก็จะแบบพี่บีครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบ
ฮะ เขาดูเป็นโอป้าอบอุ่นมาก
เอออบอุ่นไหมซึ่งแบบที่พี่พูดมานี่ข้อดีหมดเลยนะ
ค่ะ ข้อดี
เออเขาไม่มีข้อเสียเลยใช่ป่ะ
แต่เขาเก่งมาก
ข้อเสียก็เยอะ
เดี๋ยวข้อเสียคืออะไรครับ
ล้อเล่นก็ไม่ใช่ข้อเสียก็เป็นความน่ารักของเขาคือจริงๆเนี่ยคนอาจจะเห็นว่าน้องเนี่ย
อะไร เอาเมาส์หน่อย
น่าจะเป็นแบบน่ารักน่ารักนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็เป็นคนที่แบบ
สัตวแพ ทย์
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ อยู่ในกองก็นอน
ขี้แกล้งไหมขี้แกล้งไหม
ขี้เมาอะไรอย่างเงี้ย
ขี้เมาด้วยเหรอ
ขี้เมาด้วยเหรอ
ขี้เมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้เมากับเรามากเท่าไหร่อาจจะเมากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แอบได้ยิน
ฮะ โอ้แต่เขาเก่งมากเลยนะเขาบอกว่าเขาเจอพี่บีนี่เขาเก่งมากเลยนะ
เออ
เกรงม
เวลาเข้าฉากเนี่ย
เขาประหม่า
ากเกรงค่ะเกรง
เราพี่รู้เลยสัมผัสได้ว่าน้องเกรง
ใช่ค่ะก็จะไปจับแขนเขาแบบใจเย็นนะอะไร
หรอ
แล้วพอจับแล้วเป็นไงครับ
อย่างเงี้ย ค่ะ
จับแขนเขาแล้วเขาเป็นไง
ก็ยังเกรงอยู่
ก็ยังเก่งอยู่
ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่
ยิ่งเกรงกว่าเดิมค่ะ
นี่เขายืนฟังอยู่ด้วยนะ
เอาเหรอตายละไม่เดี๋ยวก็เจอกันวันนี้
อ๋อเพิ่งเจอกันไป
อ๋อแล้วเคยชมหรือเคยพูดถึงเขาต่อหน้าเขาไหมคะว่าเขาเป็นยังไง
คือเขาอะจะไม่ค่อยเซลเขาคิดว่าตัวเองไม่หล่อเราก็จะบอกเขาเหน่ง หล่อโอ๊ยแต่ละ
เอ้
เดี๋ยว
ยโอ้ยมาจริง
เจ้าตัว
มาเลยเห
เอาเข้า
แอบมา
รอ
เลยเข้าเลยมาเลยมาเลย
เซอร์ไพรส์ค่ะคุณผู้ชมมาค่ะคุณเน๋งสวัสดีค่ะ
อ้าว ปรบมือฮะต้อนรับน้องเน๋งศรัณย์ครับผมมาเล
มาเลยค่ะ
ไม่มีที่นั่งยืนละกันเชิญค่ะคุณ
ย โอ้
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้ยินหมดยังได้ยินหมดยัง
ยืนเมาไหมยืนเมา
ก็ได้ยินว่าอะไรอะไรขี้เมาอะไรนะ
อะไร
อะไรอะไรเหน่งขี้เมาอะไรนะ
บอกเน๋งขี้เมา
ไม่แล้วกำลังจะบอกว่าอยู่กองชอบนอนนอนตลอดแล้วนอนแบบท่าประหลาดประหลาดเยอะ
อ๋อ
ยังไงได้แก่
มาก มีท่าอะไรบ้าง
ยกตัวอย่างหน่อย
นอนแบบว่าไขว้ขา
ทุกรายการถามเหมือนกันหมดเลยตอนนี้
เอาเหรอ
อย่างเงี้ย
เอาน้องไขว้ขาด้วย
ทำไมคุณชอบนอนเหรอ
นอนหน้าก้มอย่างเงี้ย
ใช่เราต้องมีจังหวะพักเนี่ยเราต้องพักผ่อนไง
เห็นพักตลอด
เก็บพลังเก็บพลัง
ทำงานหนักเหรอตรวจแบบน้องหมาน้องแมวเยอะเหรอ
ก็ไม่นะ <laughs> แต่มันแค่ง่วงเฉย
ไม่ปกติทำงานเยอะไงนอนดึกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าด้วยความที่แต่ก่อนก็ต้องตรวจหมาแล้วแบบว่าตอนกลางคืนมันต้องอยู่เวรดึก
ค่ะ อ่า
อืม
ทีนี้เราต้องแบบหาจังหวะที่แบบต้องนอนให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
พักผ่อน
มันก็เลยติดเป็นนิสัยว่าแบบถ้ามีจังหวะต้องนอนอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อนี่เมื่อกี้พี่บีอ่ะเขาเมาเราอย่างเดียวเลยนะ ได้เวลาเอาคืนแล้ว
อยากเมาส์อะไรพี่บีคืนบ้าง
<laughs> กล้าหรือเปล่าเราอ่ะได้ข่าว
กล้าหรือเปล่า
อ่ะให้ดูจากตรงนี้ดูสิอันนี้ก็แท้แท้อันนี้ก็ขาวเป็นชมพูมากเลยค่ะ
เอ้ยแต่มัน
โอ้แต่
ถ้ายืนด้วยกันเห็นป่ะ
ลงตัวนะ
ดูแบบน่ารักละมุนเขาบอกว่าเราขาวอมชมพ
เออ
ใช
หูมายถึงส่วนไหนนะครับ
่
เอ้ยคุณอย่ามาถามกันอย่างนี้นะเดี๋ยวกลายเป็นประเด็น
เอ้ยเดี๋ยว นี่มันรายการสดนะ
คุณอย่ามาพูดกันอย่างนี้นะว่าขาวส่วนไหนเดี๋ยวกลายเป็นประเด็นนะ
หมายถึงหน้าหมายถึงหน้าค่ะ หน้า
กล้าเมาพี่บีคืนไหม
อาทิตย์หน้าได้ไหม
เอ้ยทำไมอ่ะรอให้ออกอากาศไปก่อนเหรอ
อ๋อที่เดี๋ยวคุณจะมาใหม่
อ๋อมาคนเดียวเขามาคนเดียวงี้เหรอ
โห งั้นตอนนี้เขาอยู่ต่อหน้าเราชม ทำงานกับเขาเป็นยังไงเอาเขามาเต็มที่เลยชม
เขินอยู่วะเนี่ย
เออมัน
เขินอยู่
เราชมต่อหน้ามันก็เขินๆเนาะแบบ
แต่ในเรื่องนี้คุณคนเดียวที่รับเขาได้ไม่ว่าเขาจะแป๊ดจะปี๊ดจะโป๊ดอะไรขนาดไหนคุณรับเขาได้หมด
ไม่แต่เขา คือในเรื่องอ่ะคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นมุมอ่อนแอหรือว่ามุมอื่นๆของเขาอาจจะเห็นมุมที่แบบว่าเขาปี๊ดอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้แบบผ่านอุปสรรคกับเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มีมุมที่น่ารักแล้วมีมุมที่แบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนอ่อนไหวแต่ว่าเขาแบบสร้างเกราะขึ้นมาเพื่อแบบปกป้องตัวเองอะไรเงี้ย
ครับโอ้
ดูดิแค่การ
อะไรอย่างนั้น
ดูดิ
พูดก็ดูเข้าใจเขาแล้วว่า
แค่พูดก็พระเอกอีกแล้วแหละ
งั้นเอางี้ไหนๆทั้งคู่อยู่ด้วยกันฝากละครเรื่องนี้โดยเฉพาะคืนนี้มันตอนแรกแล้วอะค่ะมาเชิญค่ะ
ค่ะ ให้ก่อนเอาพี่เหรอ <laughs> ค่ะก็ฝากเหน่งไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
เจดันเจดันเจดัน
<laughs> ฝากพระเอกค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะคะนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานมากๆเลยค่ะหวังว่าจะชอบกันค่ะกับรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงค่ะ
ครับผม
เหน่งครับเชิญครับ
ก็ฝากละครรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงด้วยนะครับก็เรื่องนี้เป็นแบบ เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกเนาะแล้วก็แบบได้ ประกบคู่กับพี่บีซึ่งแบบเราก็ พี่บีก็เป็นแบบนักแสดงที่เราแบบดูมาแบบเป็นเวลานานแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ เขินเขินเขิน
เขินเขินเขิน
ก็
เขินแล้วเนี่ย
แบบว่ารู้สึกแบบดีใจมากที่แบบว่าได้แบบมาร่วมงานกับนักแสดงหลายๆท่านที่แบบ เรา respect มาตั้งแต่แบบตอนที่เราก่อนเข้าวงการอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันเป็นแบบอีกก้าวหนึ่งสำคัญของเราก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงครับผม
ครับผมนะฮะคืนนี้ออกอากาศตอนแรกครับยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกเยอะแยะมากมายครับพี่มอสปฏิภาณอาหมูกรดนะฮะพี่เต๋าสโรชาพี่กิฟต์วัฒนะนะครับพี่ตุ๊กชนกวนันท์เสนาหอยและที่สำคัญมีพี่ปีเตอร์คอปเดโนด้วยมีโอกาสได้เจอพี่บีครั้งแรก
ใช่
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ
ยุค 90 ด้วยกัน
จริง นะฮะเอาติดตามครับคืนนี้ตอนแรกนะครับรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงครับ 20:20 น.ทางหน้าจอช่องวัน31วันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่บีและหมอเหน่งครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ค่ะ
ับขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ับ
ะ
ะ